ไหนไหนข้าววะเป็นป่ายังไง เนาะ เอาเครื่องซ้อน ออกอิงก็ได้เนี่ย สบายดีตอนเช้าๆทุกๆท่านทุกๆคนตอนนี้บริษัทกาเดินทางเนาะจากนครหลวงเวียงจันทน์เนาะมาสู่ที่เมืองเฟืองแขวงเวียงจันทน์นะสว่าเมืองเฟืองนี่ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งเนาะที่มีเสน่ห์ทางด้านธรรมชาตินะบ่ว่าจะเป็นภูผาป่าไม้และแม่น้ำลีกนะก็จะมีหลายๆคนเพิ่นก็จะมาที่เมืองเฟืองนี่นะแล้วก็ไปพักอยู่ที่แคมแม่น้ำลีกนะแต่ว่ามื้อนี้เนาะตอนเช้าๆเนาะจะพาทุกๆท่านทุกคนมาย่างชมนะบรรยากาศตลาดเช้าอยู่ใจกลางเมืองแห่งนี้เนาะว่าจะมีอาหารการกินแบบได้แด่เนาะ
เขาเอาน้ำกรดให้กินแล้วมันสิตายซักคุณพ่อมันเลยบอกว่าหลายครั้ง
นะอยู่นี่มันก็จะขายมักเกียงแล้วนี่เนาะ
ละครฟาดบึ้บมันก็ฟาดหลัง
มักเกียงโลหนึ่งสิบห้าพันเนาะนี่เนาะตัวนี้น่าจะมาแต่วังเวียงป่ะเนาะนี่เนาะมักเกียงเนาะช่วงนี้มักเกียงวังเวียงเนาะไล่เนาะเพิ่นก็จะเริ่มมาเปิดเนาะห้านตอนเช้าๆเลยเนาะนี่เนาะโอ้อันนี้เป็นผักอย่างนี้ผักนอกเนาะนี่เนาะผักนอกเนาะไปซุปเนาะแซ่บเลยนะเนี่ยมันก็เริ่มมาเปิดห้านเนาะนี่เนาะตอนเช้าส่วนว่าตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงนะเจ็ดโมงตลาดนี้ก็น่าจะเปิดประมาณห้าหกโมงนะเนาะเนี่ยจะมีมักเกียงมักเกียงมักแตงเลยเนาะมีมักแตงอันนี้มักแตงเนาะสองโลสิบห้าพันเนาะมักแตงมีมักกระทันเนี่ยเนาะนี่เนาะมักกระทันนะตัวนี้จะเป็นเอ่อไหว้ไหว้คมเนาะนี่เนาะนะนะตัวนี้จะค่ายป่าเนาะเนี่ยป่าธรรมชาติเนาะ
เออปลาธรรมชาติ
เนาะลายสนิทเลยเนาะป่าลาดป่าลาดป่าแม่น้ำเนาะป่าแม่น้ำน่าจะเป็นป่าแม่น้ำลีกนะอันนี้จะมีห้อยเนาะนี่เนาะเออเอาไปออมเนาะคักเลยเนาะยังสดๆเลยเนาะออมห้อยเนาะแซ่บเลยนะ
นับเงินไหม
อยู่นี่จะจีนขนมเนาะนี่เนาะนี่นี่ขนมนะจีนสดๆเลยเนาะเช้านะอันนี้เพิ่นเดินขนมขนมครัว
แม่นปลา
อันนี้ขนมครูเนาะเป็นครูนะขนมครูนะ ตอนเช้าก็จะมีผู้คนเนาะเริ่มมาซื้ออาหารกันกินเนาะก็ค่อนข้างว่าหลายสมควรเนาะประมาณหกเจ็ดโมงมันก็เริ่มมาแล้วเนาะแล้วก็จะมีผักเนาะนี่เนาะมีผักหลายอย่างนะผักกาดมีมะกล้วยเนาะนี่มะกล้วยน้ำเนาะนี่นะมะกล้วยน้ำเอ่ออยู่นี่มักแตงเนาะนี่เนาะน่าจะเป็นโหลหนึ่งเนาะโหลสิบพันเนาะแม่นวะโหลสิบพันวะเออโอเคอันนี้มันยังมัก
แค้น
มักแคนวะนี่อ๋อเนาะเริ่มช่วงนี้เริ่มมีมักแคนเนาะ
มัดสองพัน
อืมค่ายหนึ่งก็ได้เนี่ย
อันนี้อันห้าพัน
ห้าพันเนาะมักแคนเนาะมันจะเฮ็ดเนาะเป็นพวงเนาะเป็นมัดเนาะมัดหนึ่งห้าพันแล้วจะมีเผือกด้วยเนาะยามนี้เออนี่เผือกเนาะไหนไหนข้าววะ
ในมันเป็นสีม่วง
สีม่วงวะโอ้นี่เนาะเผือกเนาะช่วงนี้เริ่มมีเผือกแล้วขายเป็นกิโลวะ
แม่น
โอ้เด้อกิโลหนึ่งเท่าไหร่
โลนึงสิบห้าพัน
กิโลหนึ่งสิบห้าพันเผือกเนาะปลูกเองวะเนี่ย
บ่ซื้อนำเขาเจ้า
เออเนาะเพิ่นจะมีเอ่อนี่เนาะเผือกเนาะเพิ่นก็จะปลูกอยู่ที่เมืองเฟืองนี่แหละเนาะมีเผือกมีมันแดเนาะมีมะเขือมีหยังเนาะเอออันนี้มันห้อยเนาะนี่เนาะห้อยเนาะไปออมเนาะออมแล้วไปจูบแซบเลยเนาะห้อยอืมขายจานนึงเท่าไหร่เนี่ยฮะห้าพันเนาะนี่เนาะป้าจานบางไงเนาะจานหนึ่งห้าพันเนาะเด็กน้อยเนาะมาขายตอนเช้าๆเลยบ่ไปโรงเรียนมื้อนี้มื้อพักเนาะเออเนาะหมายถึงว่ามื้อนี้จะเป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะเราบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะก็จะมาขายห้อยเนาะเด็กน้อย
เอาข้าวหลามบ่
เออ โดยอันนี้มันข้าวหลามเนาะ
แม่นช่วยแม่
ข้าวหลามเมืองเฟืองเนาะนี่เนาะข้าวหลามเมืองเฟืองอันนี้ข้าวข้าวเนาะ
ข้าวขาว
เออนี่เนาะข้าวข้าวบังเท่าได้
อยากได้บางสิบห้า
อยากได้บังสิบห้า
แม่น
เอออยากได้บังสิบห้าก็เอาให้เลยแหล้วเนาะ
แม่นจัดให้
บังสิบห้าพันเนาะโอ้เดี๋ยวเอาไปซิมไปไม่ไหม้เนาะเฮ็ดไม่ไหม้เนาะ
แม่น
ตัวได้ยังไงหนึ่งตัวนี้เนาะ
แม่นเลือกตามตาม
โอเค โอเคไปซิมเบิ่งเนาะข้าวหลามเมืองเฟืองเนาะแขวงเวียงจันทน์เนาะนี่เนาะตอนเช้านี้มันก็จะมี
อั่ว
ปิ้ง
อั่วเพี้ย
ตัวเพี้ยบ่นี่เออนี่เนาะโอเพี้ย
แม่น อั่วเพี้ย
ซีนยังซีน
ซี้นควาย
ซีนควายเนาะ
แม่นล่ะ
โอเพี้ยซีนควายอืมค่ายหนึ่งก็ได้นะ
อันห้าพันกีบ
อันหนึ่งห้าพันกีบเนาะ
เจ้า เจ้า
โอเพียซีนควายเมืองเฟืองนะ
แม่น
อืมเนาะหนึ่งห้าพันเนาะ
แม่น
อ่ะเดี๋ยวก็จะผ่าเลาะเลาะกันเนาะวันนั้นเลาะเราจึงซีมาซอกซื้ออาหารกันกินเนาะนี่นะก็จะมีพืชผักหลายอย่างเนาะ นะช่วงนี้ก็จะมีมันนี่เนาะเพิ่นเรียกว่ามันเผาเนาะนี่เนาะมันเผามันแก้วอันนี้จะเป็นผักสุปเนาะนี่เนาะอ่าผักสุปผักเอ่อซุปสมโนครัวนะนะอยู่นี่คล้ายๆป่าเนาะนี่เนาะมีป่าป่าอันนี้ป่าธรรมชาติเนาะนี่เนาะอ๋ออันนี้มันเอียนเนาะนี่เนาะมีเอียนมีป่าอยู่นี่เนาะไล่เลยเนาะปลาคอนี่เนาะปลาคออาจจะมีกบแดงเนาะนี่เนาะเออกบตัวนี้น่าจะเป็นกบธรรมชาติเนาะอ่าไล่เลยเนาะอันนี้ปลาบูเนาะนี่ตัวนี้ปลาบูปลาบู
ปลาสู้
อันนี้เป็นปลาอย่างนี้
ปลาสู้
ปลาสู้ป่ะอ๋อนี่นะปลาสู้ถ้าเป็นโลโลเท่าไหร่เนี่ยโลห้าสิบนะ
อันด้วนก็ห่างละแม่นที่
อ่าตัวนี้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้จะเป็นไข่เนาะนี่เนาะ
ว่าแต่ว่าเขาเสาเอ
ไข่แม่น้ำเนาะเราสามารถเอาไปมกเนาะเอาไปมกหรือว่าเอาไปเฮ็ดอ่าไข่แผ่นก็ได้เนาะอันนี้ป่าเนาะไล่เนาะมีป่านะนะที่นี่จะมีป่านะมีป่าไล่เนาะอยู่ที่เมืองเฟืองนี่ก็อ่าอันนี้ก็ป่าเนาะป่าแม่น้ำเนาะป่าธรรมชาติ
เอาใจไหนหมกไข่
ตัวนี้ก็จะเป็นผักแวนเนาะนี่เนาะ
แวน
ผักแวนไปซุปเนาะแซ่บเลย
แซ่บหวาน
ถ้าเป็นกองเท่าได้เนี่ยกองหนึ่งเท่าได้
ต้องหาฟัน
กองหนึ่งห้าพันเนาะกองมันใหญ่เลย
ใหญ่
<laughs> นะไปซุปเนาะแซ่บเลยเอ่ออันนี้เป็นมกยังเนี่ย
หมกไข่
อันนี้มกไข่บ้างเนี่ยโอ้
เลย หมกไข่
ไข่แม่น้ำเนาะ
ไข่อันนั้นอันนั้น นั่นเลย
อ๋อมกไข่เนาะนี่เนาะ
มันอันนั้นนั่น
อืมแต่แซ่บเลยเนาะมกไข่เนาะเออนี่มีนู่เนาะนี่เนาะ
คอนก็มา
นู่ปลาเนาะเนี่ยนู่ปลานู่ว่าย
กินข้าวอยู่เหือก
นะ
สบามายามละซะจีมืออ่ะ มันจะได้มาบ่ได้เมือซ้ำนอนกล่องเอเล่เฮือนยังบ่ได้เมียนเมือแต่
อันนี้ส้มป่าเนาะเนี่ย
เมื่อแต่ห้าโมงกับบ่รีบ
ส้มป่ามีนั่งยำเนี่ยเนาะตัวนี้เป็นนั่งยำอ่านั่งยำส้มปลานั่งยำนะหลายอย่างเลย อืม อ่ามีเผือกเนาะ มีเผือกมีมักอึเนาะอยู่นี่
ไปมันมีจี
อึมีเผือกมีมัน
มันเช้ามันได้มันผิดผิดจังงาน มันหมดบอกเขาจะบอกมาว่าห้องก็งาน
อืม
มาทางนี้
มี ละลายเลยเนาะนี่เนาะ อาหารการกินพืชผักเนาะ ซึ่งว่าตอนตอนแลงนี่น่าจะมี คนมาขายเครื่องไล่เนาะตอนแลงนะ แต่ว่าตอนเช้านี่ก็มีประมาณนึงนะตอนเช้านะ นะเดี๋ยว จะพาไปเลาะ เบิ่งอาหารการกินเนาะอาหารสุกเนาะ อยู่ที่เมืองเฟืองนี่ว่าจะมีอย่างใดนะ แต่ว่าเมื่อกี้นี้เห็นเพิ่นปิ้งเป็น
อันนี้ว่ะ
เอ่อ ไส้อั่วเพี้ยเนาะ เนาะซึ่งว่าอยู่จุดนี้เนาะมันจะขายเป็นประเภทอาหารการกินเนาะอาหารสุก เอ่อนี่เนาะ นี่เนาะอาหารสุกเนาะนี่ จะมีอ้อนะเนาะ
สอนสิบพัน
ตัวนี้อ้อเอ่ออ้อป่ามาเนาะ
เอาเครื่องซ้อน
อ้อโอ้อ้อเครื่องซ้อนเนาะนี่เนาะ
แม่นละมีกุ้งมีเนื้อมีครบ
อืมนี่นะแต่แซ่บเลยนะ
แล้วก็ปรุงเอง
นี่นะมีกุ้งมีหยังเนาะมีปลาด้วยมีปูด้วยเนาะ
ปูมีปลาเครื่องซ้อน
<laughs> ปนกันเลย เราจะมีปิ้งปลาด้วยนะนี่ แซ่บเลยเนาะปิ้งปลาเนี่ยปิ้งก็ได้เนี่ย
ตัวนั้นบ่
เลย
ตัวนั้นสิบพัน
ปิ้งหนึ่งสิบพันเนาะ
ตัวใหญ่สาวสิบห้า
มีปิ้งปลาปิ้งไก่ ออล่ามแดเนาะ นี่ มีซุปผักเลยเนาะนี่ ข้าวเหนียวเนาะมีข้าวเหนียวแด
แม่นข้าวเหนียว
นี่เนาะ จะขายเป็นประเภทอาหารสุกอยู่นี่ นะอันนี้นะปิ้งเนาะปิ้งสดๆนี่เลยนะ นี่นะ ปิ้งไก่ปิ้งป่านะ ปิ้งสดๆอยู่นี่เลยนะตัวตัวอยู่นี่เลยนะ นี่นะอันนี้ก็ปิ้งป่านะเนี่ย ป่าน่าจะเป็นป่าธรรมชาติเนาะป่าแม่น้ำ
ธรรมชาติ
ป่าธรรมชาติเลยนะเนาะปิ้งก็ได้เนี่ย
สาวพัน
ปิ้งสาวหั่นนะเนี่ยนะ ปิ้งสดๆเลยเนาะ อืม นี่นะอยู่นี่ก็มีไล่เนาะอันนี้เข็บเนาะผัดโลเนาะตัวนี้เนาะตัวนี้จะเป็นผัดโลนะผัดโลหรือว่าต้มเข็มประมาณนี้นะจะมีแกงนอด้วยเนาะแกงนอออล่ามมีปิ้งไล่เลยเนาะอาหารการกินอย่างนี้เนาะอาหารประจำเมืองเฟืองเนาะนี่เนาะอันนี้ก็ปิ้งป่าเนาะนี่นะนี่นะแต่แซ่บเลยปิ้งป่าเนาะปิ้งป่าปิ้งไก่นี่มีนะมีซุปผักแดงมีย่างเนาะก็มีข้าวฮ้อนๆเลยเนาะตอนเช้านี่ก็จะนึ่งข้าวอยู่นี่เนาะนึ่งข้าวฮ้อนๆเลยนี่นะอืมข้าวก็สีอ่อนดีเลยนะอ่อนเลยเขาสามารถนั่งนั่งกินอยู่นี่ก็ได้เนาะนะเขาสามารถมาซื้อแล้วก็นั่งกินอยู่นี่ก็ได้เนาะมันจะมีโต๊ะเนาะมีโต๊ะให้นั่งอยู่นี่แล้วเดี๋ยวก็จะเลาะซื้อเนาะอาหารกันกินอยู่นี่แล้วก็มานั่งเนาะมานั่งกินอยู่นี่เนาะอาหารสุกหลายอย่างเลยไอ้นะเลาะไปเลาะมานะก็มาซื้อป่านะนั่นตัวนี้เป็นปิ้งป่าป่าเสื่อมเนาะตัวนี้นะตัวนี้ป่าเสื่อมเนาะปิ้งหนึ่งสองห้าพันกีบเนาะจะมีอยู่สามตัวนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นซุปผักเนาะซุปผักสมุนสมุนขัวเนาะตัวนี้จะเป็นผักธรรมชาติแล้วจะมีผักกูดแล้วก็ผักอื่นอีกเนาะป่นเนาะซุปผักเนาะแซ่บๆเลยเนาะก็บวกกับข้าวเหนียวเนาะตัวนี้เนาะข้าวเหนียวเพิ่นนึ่งฮ้อนๆเลยอยู่ที่ตลาดเช้าเมืองเฟืองนี่เนาะก็มีอาหารการกินเนาะหลากหลายนะก็จะมีผู้คนเนาะที่ว่าเพิ่นมาเที่ยวเนาะเพิ่นก็มาเลาะซื้อเนาะอาหารการกินอยู่ที่ตลาดแห่งนี้เนาะก็สามารถมานั่งกินนะอยู่นี่ก็ได้เนาะเพิ่นจะมีบอนให้นั่งกินเนาะหรือว่าจะซื้อไปกินอยู่บอนผักก็ได้เนาะนะครับ Pailinsai ก็จะขอกินข้าวเช้ากันเนาะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี